ใครบอกทีมแตกใครบอกว่ากำลังแย่ ชาบี อลอนโซ่ครับกุนซือทีมราชันชุดขาวออกมายืนยันอีกครั้ง ห้องแต่งตัวของผมปกติดีทุกอย่าง นักเตะยังคงมีสปิริตยอดเยี่ยมนี่ เดี๋ยวมาพูดคุยในประเด็นนี้กันครับทุกคนครับก่อนหน้านี้เราย้อนไปสักหน่อยเอาผมว่า เรื่องนี้เรื่องประเด็นห้องแต่งตัวของทีมเรอัลมาดริดเนี่ยที่มันเริ่มเดือดขึ้นเนี่ย มันคือเกมเอลกลาซิโก้ครับทุกคนเอลกลาซิโก้ที่ผ่านมา แม้เกมนั้นเรอัลมาดริดจะเป็นผู้ชนะแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่วินิซิอุสครับปีกทีมชาติบราซิลของทีมราชันเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วมันมีอากัปกิริยาที่วินิเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ครับว่านักอ่านปากของหลายสื่อถึงกับอ่านปากของวินิเลยครับที่สนทนากับชาบี อลอนโซ่ว่าผมอีกแล้วเหรอทำไมต้องเป็นผมทุกทีวะที่โดนเปลี่ยนตัวออกผมย้ายทีมเลยดีไหมเนี่ยเนี่ยครับโอ้พอเห็นแบบนี้มันก็เริ่มมีข่าวอ่าไม่ กินแหนงแคลงใจกันเลยครับระหว่างตัวกุนซืออย่างชาบี อลอนโซ่แล้วก็ขาใหญ่อย่างวินิซิอุสแถมด้วยหลังจากนั้นครับมันจะมีช่วงที่มาดริดเนี่ย ไม่ชนะใครมาสามเกมไอ้ช่วงแพ้ลิเวอร์พูลไอ้ช่วงเสมอนั่นแหละครับส่งผลให้ยิ่งมีข่าวโหมเข้าไปอีกครับว่าโอชาบี อลอนโซ่เริ่มเอาห้องแต่งตัวของทีมราชันไม่อยู่แล้วนักเตะมีแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายไม่ได้ว่าจะเชื่อฟังอลอนโซ่ไปซะทุกอย่างอ่ะฝ่ายที่เชื่อฟังฝ่ายที่พร้อมจะทำตามแท็กติกของผู้เป็นกุนซือก็มีครับอ่ะพวก คีเลียนเอ็มบัปเป้พวกจูดเบลลิงแฮมพวกนั้นก็ยังคงเล่นตามแท็กติกของผู้เป็นกุนซือได้ แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและเริ่มไม่ชื่นชอบนำโดยวินิซิอุสอาโรดริโก้ บาลเบเด้พวก เอนริกพวกนี้ครับที่มีข่าวว่าไม่ค่อยพอใจอลอนโซ่ล่าสุดครับทุกคนชาบี อลอนโซ่กุนซือของเรอัลมาดริดออกมาตอบคำถามเรื่องนี้อีกครั้งนี่พอนักข่าวถามอลอนโซ่เลยหลังจบเกมที่เรอัลมาดริดเนี่ยบุกไปชนะโอลิมเปียกอสได้ สี่สาม ว่าห้องแต่งตัวของราชันชุดขาวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้อลอนโซ่บอกตอนนี้คือผมอะรู้สึกมาตั้งแต่ตอนแรกคือผมรู้สึกมาตลอดว่าทีมเรายังเป็นคงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะเราทุกคนรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคือการจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ในทุกรายการเราอยู่ด้วยกันทั้งช่วงเวลาที่ย่ำแย่และช่วงเวลาที่ดีเราทุกคนมีความสำคัญที่ดีต่อกันเสมอแม้จะมีข่าวลือมากมายแต่ผมบอกเลยว่าสปิริตภายในห้องแต่งตัวของผมนั้นแข็งแกร่งเหลือเกิน นี่คืออีกหนึ่งคำยืนยันครับของชาบี อลอนโซ่